สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ สเลเต
พาราไดซ์
อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองสรวงนะครับ แพนไปดูบรรยากาศหน่อย เดี๋ยวเราจะพาเดินชมนะครับ ที่นี่เขามีเป็นรีสอร์ทกับ ร้านอาหารด้วยเนาะแล้วก็มีคาเฟ่อยู่ในคาเฟ่อะนี่ไงคาเฟ่ ปึ๊บแล้วก็แพนไปทางนู้นด้วย ส่วนทางนู้นนะครับจะเป็น ทางนู้นจะเป็นร้านอาหาร นู่นด้วย แล้วเราก็ขี่รถกลับไปกินข้าวก็จะได้ใบเสร็จแล้วเอาใบเสร็จมายื่นเข้าฟรีนะครับแต่ถ้าไม่ได้ไปกินข้าวที่นู่นก็ต้องเสียค่าเข้าบัตรคนละ50 บาทนะครับไป อันนี้ก็ยูนิคอร์นครับ แต่ว่าแนะนำให้มาตอนเย็นหรือไม่ก็ให้มันหนาวกว่านี้นิดนึงนะ ดูสิเขา paint สวยมาก ไอศครีมป่าอะไรนี่หน้าเสือด้วย ดูนะครับ สวยใช่ไหม เราไม่น่าบอกเลยเนาะเดี๋ยวพวกนายจะมาตามเรา อันนี้ก็คือจะเป็นโซนห้องพักนะครับน่าจะบรรยากาศดีเอ้ยรองเท้าหลุด มีฮอดใยแมงมุม <laughs> ฉันอ้วนไหมอ้วนนะ เออบรรยากาศดีเนี่ย อ่ะแอปนั่งชิงช้า เออถ้ามาประมาณบ่าย 3เป็นต้นไปน่าจะ บรรยากาศดีกว่านี้นะครับอันนี้คือร้อนแต่ก็ยังสวยอยู่ อ๋อนี่ไงชื่อมัน Paradise Paradise S
saleyte paradise ไง
เออ saleyte paradise เป็นธีมอะไรก็ไม่รู้นะครับผสมทั้งยุโรปอังกฤษไทย อ่ะ ใครที่มาพักนะครับก็แอบจิบกาแฟตอนเช้า ที่ไม่หนาวนะครับ ร้อนพอเถอะเราถ่ายทำนิ่งเนาะ ก็สรุปก็คืออยู่ที่เมืองสรวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจากสุวรรณภูมิไม่กี่โลแป๊บเดียว มาได้นะครับแผนไปให้หมดหน่อย ได้ไหม ได้ มา ไม่